ก็วันสำคัญเนาะ วันอาสาฬหบูชา ก็ไม่ต้องพูดต่อหรอกเพราะว่าขยายกันเป็นหลายคนแล้วว่าเป็นวันอะไร ในวัน15ค่ำเดือน8นี้ อาตมา ก็ขอพูด ถึงเรื่องหลักธรรม สำคัญสำคัญสำหรับวันนี้วันสำคัญ อาจจะหนักหน่อยอาจจะยากหน่อย ลองฟังดูไหม <laughs> มีคนขานรับอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ใครไม่เอา ใครไม่เอา ไม่มีใครยกมือเลย บอกยากก็ยังไม่กลัว ยังไง อาตมาจะพูดถึงเรื่องพวกคุณว่ามันไม่ยากหรอก แต่มันจะยาก ลองฟังไปเถอะ นะ คือเรื่องของฌาน ฌาน คุณได้ฟังแล้วก็ท้อ ยากอะไรเราฌาน เนาะ เรียนมาแล้วเราก็ทำฌานได้แล้ว แค่ฌานชอกเชอสรานอนหนูเนี่ย ที่หมายถึงฌาน หมายถึงฌาน ที่เกิดในการปฏิบัติ ของคนผู้หลับตา ยึดมั่นถือมั่นยืนยันว่าต้องเกิดตอนหลับตาทำฌานขึ้นได้ต้องหลับตา กับคนผู้ลืมตา ไม่ต้องหลับตรงหลับตาไรฌานหลับตาไม่ใช่ของพุทธ ฌานของพุทธต้องลืมตา อยู่กับชีวิตสามัญปกติไปตั้งแต่ต้นจนบรรลุฌานสี่จนบรรลุฌานตลอดกาล ฌานนี่เป็นคุณธรรมคุณวิเศษที่อยู่กับคน ตลอดกาล ที่เขาทำได้แล้ว ที่ปฏิบัติประพฤติอย่างสมาธิได้ ถาวรแล้ว เป็นปกติของชีวิตเลย เพราะคุณธรรมคนที่มีฌาน อยู่ในตนเอง ตลอดเวลาตลอดชีวิตเนี่ยจะเป็นยังไง ง่ายที่สุด เรียนกันมาทั้งนั้นนะ แต่ไม่เข้าใจเอง เพราะมัน ลึกซึ้ง มันลึกซึ้งแต่ไม่เข้าใจตื้นเอง ผู้ ทำฌาน ได้ คือทำจิตตัวเองได้ ทำจิตอะไรถึงจะเป็นฌาน ทำจิตให้ไม่มีนิวรณ์ห้า ใช่ไหม ทำจิตให้มีนิวรณ์ห้าได้นั่นแหละเกิดฌาน ถ้ายังไม่หมดหรือยังมีนิวรณ์ห้าอยู่เราก็ยังไม่เรียกความสำเร็จของความเป็นฌานใช่ไหม เพราะผู้ใดที่มีความสำเร็จ ชั่วคราว นิดหนึ่ง ก็เป็นฌานนิดหนึ่ง ทีนี้ถ้าสามารถทำให้สำเร็จได้ถาวรตลอดไปเลยตั้งมั่นเป็นจิตตั้งมั่นจิตที่เป็นฌานอย่างตั้งมั่น ตลอดกาลเลยแม้จะอนุโลมลด ไปกับคนอื่นๆลดสภาวะ ที่มันจะต้องไป อนุโลมปฏิโลม กามบ้าง โกรธบ้าง นะฟุ้งซ่านบ้างสมถะบ้าง หรือวิจิกิจฉาอยู่บ้าง กับคนอื่นๆอนุโลมกับคนอื่นๆก็ไม่เลื่อนไหลไปตามเขา ไม่ได้ลดคุณภาพของฌานของตัวเองลงเลย โดยไม่ต้องไปหลับตาซึ่งสะกดเอาไปความเป็นฌานไม่ได้ไม่ต้องเลยลืมตา สบายสบาย ทั้งสบายแบบเบิร์ดทั้งสบายแบบอุดม นายอุดมโนต สบายทั้งทุกอย่างเลย นะ เพราะงั้น ฌานทั้งสี่ ที่เป็นฌานแบบพุทธ เป็นของพุทธนั้น เป็นฌานที่ได้แล้ว โดยไม่ต้องหาสถานที่ปฏิบัติ ไม่ต้องปลีกเวลา ไปปฏิบัติ ไม่ต้อง เตะท่า ตั้งกายตรงดำรงสติคงมั่นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเดรัจฉีเหมือนฌานเดรัจฉีของ นอกพุทธเขาทำกัน ไม่ต้องหลับตาเลย เพราะฌานของพุทธปฏิบัติในชีวิตสามัญ ประจำวันประจำกลางคืนมันก็คงจะไป ผู้ที่ยังไม่สามารถจิตเป็นฌานได้มันก็จะยาก นะในตอนหลับ แต่ถ้าเดรัจฉีแล้วหลับตาลงไปเนี่ยก็จะทำฌานตัวเองคือทำจิตให้ไม่มีนิวรณ์ห้า ได้ง่าย ถึงขั้นสำเร็จ เป็น ครั้งเป็นครั้งเป็นคราวหรือเป็นครั้งนานๆก็ตาม ภาคเพียรพยายามทำฝึกฝนเอาแบบนั้นมันเป็นแบบสมถะมันก็ได้นานๆก็ได้อย่างอาลานดาบสอุทกดาบส เป็นตัวอย่างทำได้เก่งที่สุดถือว่าสุดยอด เพราะทำไปได้ถึง ขั้น อรูปฌาน นะ ซึ่งถ้าจะขยายรูปฌานกับรูปฌานไปอีกก็จะ จงยังไม่ขยายตอนนี้นะ เพราะงั้นฌานของพุทธเนี่ยจึงเป็นฌานที่ เกิดอยู่ในชีวิตสามัญ นะ แล้วก็เป็นฌานไปพร้อมกับชีวิต ที่ทำงานอาชีพ หรือทำงานอะไรก็แล้วแต่สมัครกัมมันตะ นะทำ อะไรงานการงานอะไรทุกอย่างเรียกว่ากัมมันตะ พูดอยู่ หรือคิด ปรุงแต่งในทางจิตคิดอยู่อะไรต่ออะไรอยู่ ก็ลืมตา นะปฏิบัติ คนที่ยังไม่บรรลุก็ลืมตาปฏิบัตินี้ไป เป็นของพุทธ นะแล้วจะได้ฌานแบบพุทธ ไปหลับตาทำ แบบฤาษีหรือเดรัจฉีเขาสอนมันก็ได้ ฌานแบบฤาษี แต่ถ้าเข้าใจอย่างดีสมาธิแบบพุทธแล้ว ตามจรณะ15วิชา8ใส่วงเล็บไว้ตรงนี้เลย ถ้านอก จรณะ15วิชา8ผิดหมด เป็นปัณณกะปฏิปทาเป็นฌานผิด ต้องอปัณณกะปฏิปทา ต้องไปข้อปฏิบัติที่ไม่ผิด ของพุทธที่ท่านกำหนดไว้คือ จรณะ15วิชา8นะ เพราะงั้นพระพุทธเจ้าตรัสคำว่า บรรลุธรรมการบรรลุธรรมของศาสนาพุทธที่ท่านตรัสไว้แต่คนเผินไปหมดเลย และก็มีน้อยในพระไตรปิฎกคำนี้ก็มีน้อยมีอยู่5คำจักสุ ปัญญา ญาณวิชา อาโลกะหรืออาโลก นะ5คำนี้เป็นตัวกำหนดเลยว่า ฌานก็ดีสมาธิก็ดีของพุทธนั้น ต้องเป็น แบบลืมตามีจักษุ แล้วปฏิบัติให้เกิดปัญญาเกิดญาณเกิดวิชา และกำกับอีกว่า ในขณะที่มีแสงพระอาทิตย์สว่างสว่างจ้างจ้าที่เรารับรู้อยู่นี่แหละไม่ใช่ไป หลับ ไม่ใช่ไปหลับตาไม่ใช่ไปหาที่มืด ง่ายเลย เพราะศาสนาพุทธจึงเข้าใจความมืด อย่างสุภกิณห้า กิณห้าแปลว่าความมืด สุภะแปลว่าดีงาม ท่านแปลสุพันเตวะ สุพันเตวะอธิโมกอธิโมโมกอธิโมกโคหรืออธิมุตโต ท่านแปลว่าถ้าจิตโน้มไปในทางที่จะ ศึกษาธรรมะ สุพันเตวะ มีความ น่าได้น่ามีน่าเป็นสุภะ อย่างที่สุด นะ อันนี้อยู่ในวิโมกข์ข้อที่3นะ